ฤทธิ e you, yo, yo. ์สื่อสโยโย่กวนซื่อกวนโยกวนเจ็ดกวนหมันเจ้าเนี่มีตลาดชิมไว้ในหมูจชายอับมั่นหมวกดมันกากดก่ากรอบมันกาซื้อเชื่อเส้นตั้งพอสุนิปันนี่ก็เป็นตั้งซื้อพระราเป็นเจ้าเหนไว้ยห้องไปจอบ้วห้องหอดเป็นลงตลาดนี่ก็หาเมืองมัน้ะหาเมืองเขมเมืองไทยอ่ะกันดังตลาดวิปัสสนามกวนพ่อดันมว่าพ่อเป็นล้มตายเป็นลมเก่าก็ผันตลาด ตาล่าด้วยด้วยที่เราด้วยตูวเฮาต้วยเจ้าเฮาต้วยลมเขาลมหมอกมันเจ้าเฮาจำตายเมื่อกูวันกูวันเนี่ยสุมห์หน้าด้วเจ้าเขาคอจำตายด้วยเอ้กคอยจำตายมาหละนหนาลูกติมีในก็ขันิกานิปันเลยพระราเป็นเจ้านิปันกับดวยทีลมอานาปาน้าเนี่ก็อยากด้วยตัววยเจ้าเนี่ยแกฉะนั้นเขายามมีการมีกันมีขันทีเกิดมาในโลกาหลงในเขาจอขาตั้งเชิงตั้งลงตั้งหลายใน ิดมาเป็นไก่ยีนไก่ยีคนก้นเยจัดก็เพราะชี่อพระว่ากับทอกงอพระว่ากับสุงบนสุงปัลลัมปะละเหมือนจัดเซนปานและเหตุการณ์ดีการเมียเสียในถิ่ได้ยุกยองฮองสุงเฮาเกิดมาเป็นกนดีพีเมียเสียอมกาเฮาซัมมีส่วนไม่มานมีกู้สูมีปรมีทุปรมีเมียปรมีกู้สูอันต้นหูก็ไยหูอันต้นหันก็ไยหันต้นยาก็ไรยา ในมหาพุทธศา,าสนาโกตมาพระราติเีเจ้าเจ้าจึงหนังในห้องจมมา